ฉันเคยได้ยินมาว่ามันมีสถานการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นระหว่างการสอบ แต่ฉันไม่เคยคิดว่ามันจะหมายถึงอะไรแบบนี้ ท่าทางของผู้คุมสอบก็ดูแปลกๆด้วย ดันเจี้ยนรังมดก่อนที่เราจะย้อนเวลากลับมา ไม่เคยมีดันเจี้ยนลับ หรือว่าถ้านี่เป็นเหตุผลเกิดจากการที่เราเริ่มเปลี่ยนแปลงอดีตล่ะ เอ๊ะ นั่นเสียงของฮีมันซูนี่ เราจะทำยังไงกันดี ตอนนี้เขาน่าจะยังไม่ตายหรอก มดกลืนกินมันมีนิสัยชอบเก็บอาหารไว้แบบเป็นๆ ถ้าเรารอให้ผู้คุมสอบมาถึง มันจะทันหรอ ทางเข้าดันเจี้ยนลับมันจะถูกปิดเมื่อมีคนสามารถผ่านเข้ามาได้แล้ว ฉันไม่แน่ใจว่าผู้คุมสอบจะสามารถตามเราเข้ามาได้หรือเปล่า เรามั่นใจว่าเขาคงเป็นกังวล เพราะนี่เป็นดันเจี้ยนที่พวกเราไม่เคยเข้ามาก่อน และตอนนี้มีผู้สมัครแค่2คนที่ต้องช่วยกันเคลียร์ แต่มันมีเหตุผลที่เราจะเสี่ยงเดิมพันกับมันอยู่ เป้าหมายของเราคือการเคลียร์ดันเจี้ยนได้เป็นคนแรก นั่นคือน้ำอมฤต หลังจากดันเจี้ยนถูกเคลียร์ ฮันเตอร์จะได้รับรางวัลหลากหลายรูปแบบ ในบรรดาของรางวัลเหล่านั้น มันมีความเป็นไปได้ว่าผู้ที่เคลียร์ดันเจี้ยนเป็นคนแรกจะได้เป็นคนรับน้ำอมฤต เพราะมันมีผลในการเพิ่มค่าสถานะของฮันเตอร์ มันเป็นยาวิเศษที่ฮันเตอร์ทุกคนต้องการ ถึงแม้มันจะเป็นเหมือนผีเสื้อกลางคืนบินเข้ากองไฟ แต่ถ้าคนหนึ่งคือราชากำปั้น และอีกคนหนึ่งคือผู้ที่ย้อนเวลากลับมา งั้นการเดิมพันครั้งนี้ มันก็อาจจะแตกต่างออกไป ต่อให้มันจะอันตราย แต่พวกเราก็น่าจะลองพยายามช่วยเขา เท่าที่เราจะทำได้นะ ช่วยเหลือและปกป้องผู้คนที่ตกอยู่ในอันตราย ฉันคิดว่านั่นแหละคือความหมายของการเป็นฮันเตอร์ ชายหวั่นไหว โอ้ นายพูดถูกแล้วล่ะ ฉันละอายใจเหลือเกิน ที่ก่อนหน้านี้เกิดความลังเล พี่พูดเป็นกันเองกับผมก็ได้ ยังไงผมก็เด็กกว่าพี่นะ ฮ่าฮ่า เขาเป็นเหมือนก่อนที่เราจะย้อนกลับมาเป๊ะเลยนะ เอาละ ฉันจะปล่อยให้นายออกคำสั่งตามที่เราได้ตกลงกันไว้ นายเรียกฉันว่าพี่ก็ได้นะ ผมจะทำตามนั้นครับพี่แดโฮ ถ้างั้นมาเริ่มพิชิตดันเจี้ยนกันเถอะ ถ้ำของมดผู้กลืนกิน บ้านะ ทำไมศพมดพวกนี้ถึงยังเคลื่อนไหวได้อยู่กันเนี่ย พวกมันเป็นมอนสเตอร์ที่กลายเป็นผีดิบไปแล้ว หลังจากถูกกลืนกินโดยมดผี แม่งเอ้ย ฉันอยากรู้จริงๆ ว่ามดพวกนี้มันมาจากไหนกันนักหนา แต่ก็ไม่น่าเป็นกังวล แต่การต่อสู้นี้เป็นไปได้ด้วยดี ไม่นึกเลยว่ามันจะง่ายแบบนี้ หรือว่าเราได้ความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์ มาจากความกดดันที่เราเข้ามาในดันเจี้ยนลับเป็นครั้งแรกนั่นหรอ พี่ข้างหลังมีอีก2ตัว โอ้ ต้องขอบคุณโซจุน เมื่อใดที่มีการโจมตีเหนือความคาดหมาย หอกและคำสั่งของโซจุน จะปรากฏขึ้นเพื่อพาเราออกจากเหตุการณ์วิกฤต มันเหมือนกับเขาเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์ต่อสู้มานับครั้งไม่ถ้วน มีทางซ้ายอีก3ตัวพี่ จัดไป เขาพึ่งพาได้มากจริงๆ ที่นี่ทำไมมีแต่มอสเรืองแสง พวกมดผีน่าจะใช้มอสเรืองแสงเพื่อล่อลวงมดหินให้มาติดกับน่ะ อะไรเนาะฉันรู้สึกว่ามอสเรืองแสงแถวๆนี้เริ่มเพิ่มมากขึ้นอีกนะ ถ้ามันเป็นอย่างที่นายว่างั้น ใช่ ผมพูดไม่ผิดหรอก แสดงว่าเราใกล้ถึงห้องของบอสมันแล้ว ผมมั่นใจว่าฮีมันซูต้องอยู่ที่นั่น แม้ว่าฮีมันซูมันจะงี่เง่า แต่ฉันหวังว่ามันจะไม่เป็นอะไรนะ นั่น เขาอยู่นั่นไง เจ้าบ้านั่น เอ๊ะ พี่แดโฮหลบแล้ว บ้านะ ช้าเกินไป อ๋อ อ้า พี่แดโฮ ฉันยังไม่เป็นไร ฉันหุ้มตัวเองไว้ด้วยมานา แต่ฉันคิดว่าเกาะมานาของฉันคงทนได้อีกไม่นาน แข็งมาก มันแข็งซะยิ่งกว่าเกาะของหุ่นจำลองอีก เปลือกของมันแข็งขนาดไหนกันเนี่ย เราต้องหาจุดอ่อนของมันให้เจอ คิดสิ คิดให้ออก จุดอ่อนของมันอยู่ตรงไหน ก่อนหน้านี้เราสู้กับ monster มานับไม่ถ้วน และใช้ความพยายามอย่างมากในการศึกษาจุดอ่อนของพวกมัน นั่นเขาตัดอะไรเนาะ มันคือตาและเสาอากาศ พี่แดโฮเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ฉันไม่เป็นไร ฉันยังสู้ไหว พี่แดโฮฟังผมให้ดีๆนะ เราจำเป็นต้องดึงมันออกจากพื้นที่นี้ก่อนที่มันจะซ่อนตัวอีกครั้ง ดึงเจ้านั่นออกมา มันยังไม่ได้เสร็จเราแล้วงั้นเหรอ ผมแค่ทำลายตากับเสาอากาศของมัน ทำอะไรมันไม่ได้หรอก เราต้องโจมตีจุดอ่อนที่แท้จริงของมัน พี่ทำได้ไหม ไม่สิ พี่ต้องทำให้ได้ ผมมั่นใจว่าพี่ต้องทำได้ ฮันเตอร์ที่ใช้กำปั้นคือเขา ฮ่ายทำไมนายต่อสู้อย่างมุทะลุแบบนั้นล่ะ ฉันไม่คิดว่านายจะดีพอสำหรับทีมของเรานะ ได้โปรดออกไปซะเถอะ ฉันไม่สามารถสั่งการนายได้ หากนายใช้สไตล์การต่อสู้ที่ฉันไม่เคยเห็นแบบนี้ ฉันอยากให้นายออกไปจากทีมซะ ถ้านายเข้ามาโดยไม่ใช้อาวุธ อย่างน้อยก็ต้องมีทักษะอะไรติดมาบ้างสิ นายมีดีแค่ความแข็งแรง แต่ทำไมไร้ประโยชน์ขนาดนี้ นี่พี่แดโฮ สไตล์การต่อสู้ของพี่มันเจ๋งมากเลยรู้ไหม พี่คือฮันเตอร์ที่มีความมุ่งมั่นมากที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอเลยนะ เอาละฉันเข้าใจแล้ว ฉันเชื่อใจนายนะโซจุน เย้ แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าพ่อ ย่า สูเพก ฮะ ร่างกายส่วนล่างที่อยู่ใต้ดินมันไม่มีเปลือกหุ้มงั้นเหรอ โซจุน ฉันคงรั้งมันไว้ไม่ไหวนะ ทำได้ดีมากเลยครับ แค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้มันก็ดีเกินพอแล้ว เราอยู่กับคนที่ได้ชื่อว่าจะเป็นราชากำปั้นในอนาคต จะจัดการมันแบบธรรมดาได้ยังไง อย่า คุณคือผู้เคลียร์ดันเจี้ยนลับเป็นคนแรก คุณทำภารกิจสำเร็จ อ้าย ขอบคุณมากเลยนะครับพี่แดโฮ กระจายรางวัลให้กับผู้เคลียร์ดันเจี้ยนเป็นคนแรก หลังจากนั้น ไหนดูสิ ลีโซจูนและยูอึนเฮ นี่คือใบอนุญาตฮันเตอร์ ที่พิสูจน์ว่าพวกคุณทั้งสองคนได้เป็นฮันเตอร์อย่างเป็นทางการ ขอแสดงความยินดีที่ผ่านการทดสอบรอบสุดท้ายนะครับ หลังจากเรื่องราวต่างๆจบลง พวกเราก็ผ่านการทดสอบ และได้เป็นฮันเตอร์อย่างเป็นทางการในที่สุด เอ๊ะ ทำไมซอนอาดูเศร้าจังล่ะ ก็ก่อนหน้านี้เธอถูกริบขนมไปละสิ แม้ว่านี่จะเป็นก้าวแรกในการเปลี่ยนแปลงอนาคต แต่เราก็จะไม่ลืมว่านี่แค่จุดเริ่มต้น หือ ทำไมแสงมานาถึงส่องขึ้นมาล่ะ มันก็ยังไม่ได้มีเสียงไซเรนเตือนว่าจะมีรอยแยกก่อตัวขึ้นมานี่นา อะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย กระเป๋า ฮะ นี่มันเวทมนต์ อมยิ้มเหรอ ใครใช้เวทมนต์แบบนั้น หรือว่าจะเป็น มันเหมือนกับตอนที่บ้านของอึนเฮถล่ม และตอนที่กระทิงเครเตนถูกจับยึด เวทมนต์ของซอนอา มันรุนแรงถึงจุดที่ไม่สามารถควบคุมได้แล้ว